สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อเอกก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตนะฮะ ในจุดต่างๆที่วัดหุบกระทิงนะครับผม ก็ตอนนี้นะฮะเราก็เริ่มทำ หลายๆจุดแล้วนะครับผมในเรื่อง การจัดเตรียมสถานที่นะฮะไฟส่องสว่างแล้วก็ ในการติดป้ายไวนิลก็ไปติดบริเวณสี่แยกทางเข้า วัดหุบกระทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงก็เข้ามารับชมนะฮะขอจะ นำเป็นจุด ย่อยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนเริ่มตั้ง จุด แสงสว่างต่างๆรอบบริเวณที่จะต้อง ใช้รองรับนะฮะสถานที่นะครับผม ก็เริ่มจัดสถานที่กันแล้วนะครับ นี่ก็เราก็เริ่มตั้งนั่งร้านนะฮะไฟแสงสว่างนะเพื่อรอคณะนะครับผมที่ ติดตามหลวงตาท่านนะมาร่วมบุญกันนะครับ ตอนนี้นะฮะพระคุณเจ้าท่านก็เร่งกันนะฮะช่วยกันทำท่อระบายน้ำบริเวณ ลานครับผมหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะ ตอนนี้ก็ช่วยกันอย่างขยันขันแข็งนะกลางแดดเปรี้ยงเลยนะตอนนี้ นี่ก็จะเป็นทีมงานมืออาชีพจาก บ้านหนองตีอวนนะครับผม นี่นะฮะมืออาชีพครับผมปีนยังลิงเลยฮะ แจ๋ว อันนี้ครับก็พี่ๆนะฮะมาร่วมบุญกันนะฮะตอนนี้ก็ ตั้งซุ้มไฟนะ จุดแสงสว่างนะครับเรียบร้อยแล้ว สองต้นด้วยกันนะครับ ตรงนู้นอีกหนึ่งต้นนะ ก็กำลังจะเตรียมสถานที่นะฮะต่างๆเลยตอนนี้ ก็เดี๋ยวสักครู่นี้กำลังจะติดไปติดป้ายไวนิลบริเวณทางแยกใหญ่นะครับผม ก็ตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะกำลังมาติดป้ายนะครับผม ขั้นตอนการติดนะ จะมีเบ้านะฮะด้านบน ที่ทำไปแล้วนะจะเป็นเบ้าเสียบของ ไม้ไผ่ที่ติดหลอดไฟนะ ขึ้นไปเนี่ยนะติดซ้อนไปซ้อนมาเป็นช่อๆนะ ความสว่างไสวค่อนข้างมากนะดู แยกกิ่งก้านเป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องพูดถึงความสว่างไสวนะ มีทีมงานแล้วก็พระคุณเจ้านะสามเณร ช่วยกันจัดเตรียมนะเรื่องกับของไฟฟ้าแสงสว่างนะฮะ พอด้านบนนี้น่าจะโยงหมดเลยนะ โยงไปแล้วหนึ่งเส้นนะ
ผมก็ต้องขออนุญาตนะฮะพามาอัปเดตกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปหรือไลฟ์สดอัปเดตนะฮะให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผม แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ